เอาเลยครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Feed and Grow ใน part ที่ สี่ กันแล้วนะครับ part ที่แล้วก็มีเพื่อนๆบอกว่าสำหรับเจ้าปลาปากแหลมตัวนี้มันมี skill ด้วยสงสัยว่าผมไม่ทันสังเกตก็เลยไม่รู้ว่ามี skill เพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะมาลอง skill ของเจ้าปลาปากแหลมตัวนี้กันมาดูซิว่า damage ของ skill จะแรงสักแค่ไหนกันเชียวถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับตอนนี้ก็ได้เวลาล่าเหยื่อของเราแล้วถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปออกล่ากันเลยเฮ้ยเดี๋ยวมุมขวาครับเล็งไว้เลยนั่นไงนั่นไงเห็นอะไรมันขยับได้เตรียมครับเตรียมพุ่งเข้าไปนี่โอ้โห เอาโอ้โหรอบเดียวโอ้โหกัดทีเดียวกลายเป็นเศษเนื้อเลยเดี๋ยวนะตรงนั้นเจ้าปลาตัวสีเขียวใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเงาอะไรโอ้โหโอ้โหแม่เช็ดแค่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวใหญ่มาไปแล้วจ้าผมไม่ขอยุ่งแถวนี้มันอันตรายเหลือเกินถ้าเราอยู่นี่เราอาจจะตกเป็นเป้านิ่งให้พี่ตัวใหญ่ก็ได้โอ้โหข้างล่างตรงนี้อ้าวเชียวเฮ้ยไม่กลัวกันเลยเหรอไม่กลัวกันเลยเหรอแม่ <laughs> โอ้โหมันว่ายน้ำแบบชิลมากไม่นงไม่หนีเลยไม่หนีก็กลายเป็นอาหารผมสิ
Only you can make all this world.
นี่มากันแบบคู่รักเลยเหรอโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวแหม่ไอตัวนี้ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวขอไปเล่นงานคู่รักตรงนี้ก่อนโอ้โหเดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โหอะไรวะ <laughs> ดูหลังของเราสิครับอือหือเนื้อนี่แหว่ง <laughs> เราไปเจอตัวอะไรกัดเมื่อกี้นี้มองไม่ทันเหมือนกันสงสัยว่าจะโดนกรรมตามสนองอ๋อนี่ไงโอ้โหพี่บิ๊กนะครับพี่บิ๊กระดับบิ๊กมาดีนะเรายังรอดโชคยังดีโอ้โหข้างหน้ามีบิ๊กกว่าอีกว่าไม่ได้ไม่ได้เราอยู่แถวนี้ไม่ได้ฮะแถวนี้มันอันตรายอ้าวจ้าเอ๋อยู่กันเป็นกลุ่มเหรอนี่นี่มาขอใช้ skill หน่อย skill skill เอาดิมาจงตายไปซะเฮ้ยโอ้โหกินมากินมากินเพื่อนมันมาแม่เพื่อนตายนี่ถึงกับทิ้งเพื่อนกันเลยเอ้ยฉันอยู่ไม่ได้แล้วล่ะอืมฉันจะไปสู้แกได้ยังไงอ่าให้มันรู้ว่าใครใหญ่แถวนี้โอ้โหโอ้โหแม่ดีนะพี่แกไม่เห็นเราอย่าเห็นผมเลยมันไม่ดีเราเจอผู้โชคดีกันแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่แหละนี่จัด skill ไปหนึ่งดอกมาเจ้าไหลไหลเหรอจะไหลไปไหนโอ้โห ตายภายในพริบตาครับผม เจอแรงกัดอันมหาศาลของเราไป รวมทั้งแรงถีบจากปากของเรา <laughs> ดูดมา ดูดมา โอ้โห สุดยอด กินเนื้อกันเพลินเลย ตอนนี้ปลาม้าลายกำลัง อ้าว ขอบคุณครับ โอ้โห นิสัยดีมาก มีการแบ่งปัน ฉันไม่ได้แบ่งแก แต่ฉันกลัวแกต่างหาก ก็เลยให้ไป <laughs> โอ้โห เยี่ยมไปเลยครับ เราแทบไม่ต้องออกแรงครับคุณผู้ชม มามีผู้ใจดีบริจาคศพให้เรา ในเมื่อพี่แจกศพให้ผมแล้ว ผมก็ต้องมาจัดการพี่ พี่ก็คือรายต่อไปที่จะกลายเป็นศพ เข้าใจไหมเจ้าปลาม้าลาย ตอนนี้เราก็เลเวลสองกันแล้วนะครับ เราจะสะสมเลเวลไปเรื่อยๆ ยิ่งเราเลเวลเยอะเราก็จะยิ่งตัวใหญ่ขึ้นนะครับอ่าแล้วเราก็จะไปปะมือปะดาบกับเจ้าปลาฉลามได้ ตรงหน้าของเราก็มีแมงดาอยู่หนึ่งตัว แต่เหมือนว่าจะเป็นแมงดาเส้นกระตุก เพราะว่ากระตุกไม่หยุดเลย <laughs> เอาละ นิ่งๆ นิ่งๆ โอ้โห แทงไปดิ ใช้ skill ไปหนึ่งดอก จะรีบไปไหนเล่า อ้าว โอ้โห เหมือนว่าจะเจอปากอันแหลมคมของเราทิ่มเข้าให้นะครับ ข้างหน้าของเราก็มีเจ้าหมึก เจ้าหมึกเหรอ เจ้าหมึกเหรอ <laughs> จะเบาบางอะไรขนาดนั้น แม่ยังไม่ทันกัดเลยนะครับ แค่พุ่งไปทิ่มนี่กลายเป็นเศษเนื้อแล้ว ข้างหน้าของเราก็เจอกับปลาสายเหลืองกันอีกแล้ว เหมือนว่าจะเป็นคู่รักที่รอดพ้นจากเนื้อมือของเราไป เฮ้ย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 เพื่อนเพื่อน เหมือนว่าเพื่อนของเราจะไปแย่ง เฮ้ยไม่เอา โอ้ยเพื่อนใจเย็นเพื่อน อุ้ยเดี๋ยว นายจัดการตัวนั้นไป เดี๋ยวฉันขอตัวนี้ โอ้โห ตรงนี้เศษเนื้อครับคุณผู้ชม ดูดมาสิ เฮ้ยดูดมาดูดมา เหมือนว่าจะเป็นของเพื่อน เฮ้ย นี่แกแย่งเนื้อฉันเหรอ เปล่าพี่ ไม่รู้ว่าเนื้อใคร ผมเลยขอกินไปก่อน <laughs> เราก็เจอผู้โชคดีอีกแล้วนะครับ เหมือนว่ากำลังกินอาหารอย่างอร็ดอร่อย เอาละ นิ่งๆ นิ่งๆ อีหนู โอ้ย มันสู้ มันสู้ด้วย สู้เหรอ สู้เหรอ นี่ ตายไปซะ อีหนู เล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับปลาปากแหลม นี่ จัดไปครับ กลายเป็นเศษเนื้อมาหลายชิ้นเลยทีนี้ เหมือนว่าแถวนี้จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วย เหยื่อของเราเต็มไปหมดเลยนะครับ <laughs> เราต้องเรียกว่าเหยื่อแถวนี้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห อ้าว เอาจะมีเรื่องเหรอ จะมีเรื่องเหรอ เฮ้ย ยังไง เฮ้ย มาดิ มา โอ้โห เอาคืนเหรอ มาเอาคืนแทนเพื่อนเหรอ ยังไง เฮ้ย มันตัวใหญ่ว่ะ เฮ้ย มันตัวใหญ่ว่ะ เฮ้ย จะไปไหนเล่า เฮ้ย ชนแล้วหนีเหรอ เฮ้ย ชนแล้วหนีเหรอ จะรีบไปไหน อ่าไม่ทันหนีแล้วสิอ้อ เล่นกับใครไม่เล่นเว้ยให้มันรู้ว่าแถวนี้ใครเจ๋งเราก็เพลิดเพลินไปกับเจ้าปลาปากแหลมกันพอสมควรแล้วนะครับเราก็มาเปลี่ยนเป็นเจ้าปลาฉลามหัวค้อนกันบ้างดีกว่ามาดูซิว่าจะบันเทิงแค่ไหนสำหรับเจ้าปลาตัวนี้ เอาละมา ลองดูกันหน่อยจ้าแล้วเรามาเกิดอะไรกันอยู่ที่มืดๆแบบนี้โอ้โหอ้าวเกิดมาก็เจอเหยื่อเลยคุณผู้ชม นิ่งๆนิ่งๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนว่าปลามันอ๋อ ผมเข้าใจแล้ว ปลาฉลามหัวค้อนมันจะมีคล้ายๆว่าเป็นเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์เพราะฉะนั้นเราเลยเห็นเจ้าปลาพวกนี้มันเป็นแสงกระพริบกระพริบโอเคผมเข้าใจแล้วโอ้โห <laughs> แม่ กลายเป็นเศษต่อนเนื้ออย่างเร็วไว เฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้มันคืออะไร เหมือนว่าจะเป็นโบราณสถานหรือเปล่าโอ้โห ผมก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันนะครับสถานที่แห่งนี้ช่างเป็นสถานที่ที่ สุดยอดเหลือเกินเดี๋ยวนะ อะไรมันวิ่งวับวิ่งวับอยู่ตรงนี้ เอาพี่ปูเหรอพี่ปูเหรอ เอาเอาเอายังรอดยังรอดจะไปไหนฉันจะไปร้องเพลงผมไม่ให้ไป <laughs> จงกลายเป็นอาหารให้ผมซะดีๆเยี่ยมจ้า ข้างล่างนี้เขาก็กำลังเมามันกับการจัดการเหยื่ออยู่นะครับเขาไม่สนใจเราเลยอ้าวโอ้โห มันทิ้งเหยื่อแบบนี้เลยเสร็จผมสิครับอ่าขอบคุณมากที่จัดการแมงดาให้เราแต่ตามจริงเราก็จัดการได้โอ้โห แบ่งเนื้อมาให้ผมซะดีๆขอบคุณมาก <laughs> มันแบ่งกันง่ายๆแบบนี้เลยเหรออ๋อ เหมือนว่าเจ้าปลาตัวนี้มันจะไม่กล้ายุ่งกับเรา ไม่กล้ายุ่งเหรอเดี๋ยวผมไปยุ่งกับพี่เองมามาไม่สู้ด้วยฉันจะไปสู้แกได้ยังไง ไม่ต้องสู้หรอกผลมันก็ออกมาอยู่แล้วรู้ๆกันอยู่ ดูดมาดูดมา เราจะลองกันดูดีไหมครับคุณผู้ชม น่าสนใจนะน่าสนใจนะมามาลองดูกันหน่อยเฮ้ยมาดิโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว <laughs> มันงับหัวเราเลยเฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นๆโอ้ยโอ้ย เอาเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอหยุดเอาไว้เท่านี้กันก่อนเอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับเฮ้ยเจ้าตัวใหญ่อยู่นิ่งๆเจ้าตัวใหญ่โอ้โห มันงับทีเดียวกูตายเลย